สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการเม้าท์ทองมองเทรนด์กับผมฟิลนะครับประจำวันอังคารที่ 26 มีนาคม 2562 กันหน่อยนะครับ ก็เริ่มแรกเรามาอัปเดตราคาทองคำตัว Gold Spot กันก่อนเลยนะครับ ตัว Gold Spot นะครับเห็นว่าในระหว่างวันมีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับล่าสุดนี่อยู่ที่ 1,316 เหรียญนะครับขณะที่ค่าเงินบาทในวันนี้ครับมีการอ่อนค่าลงมานะครับอยู่ที่ 31.6 ครับทำให้ส่วนของตัวทองคำ 96.5 ในประเทศไทยเราเนี่ยครับมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับล่าสุดอยู่ที่ 19,700 ประมาณ 50 บาทนะครับ ที่ประเด็นเราต้องติดตามกันนะครับก็มาเริ่มถึงประธานเฟดบอสตันดีกว่าครับที่ได้ออกมาแถลงการในเมื่อวานนะครับเราได้พูดถึงมุมมองอัตราดอกเบี้ยว่าอาจจะเห็นนะครับในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอีก 3 ไตรมาสข้างหน้านะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็อาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเข้าสู่ระดับ 2% ถึง 2.25% นะครับในช่วงต้นปีหน้านะครับหรือปี 2020 นี่เองนะครับก็เรียกว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเลยนะครับที่เข้ามาหนุนราคาทองคำนะครับทำให้ขึ้นไปทำไฮช่วงดึกของเมื่อคืนครับที่ 1,324 เหรียญนะครับตัวนี้และยังเป็นมุมมองที่ค่อนข้างดีต่อทองคำในระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่าการที่เฟดเนี่ยไม่สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แล้วเนี่ยแถมยังเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกเนี่ยก็สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมีการชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดทองคำที่เป็นเซฟเฮเว่นเนี่ยก็จึงกลับมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ขณะที่ประเด็นต่อมาครับเราจะมาพูดถึงประเด็น Brexit กันต่อนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้เองครับก็ไม่ผ่านนะครับเป็นครั้งที่ 3 แผน Brexit ของนางเทเรซาเมย์นะครับโดยล่าสุดครับสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษนะครับได้ลงมตินะครับคะแนนเสียง 329 เสียงนะครับต่อ 302 เสียงนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเข้าควบคุมกระบวนการ Brexit แทนนางเทเรซาเมย์นะครับหลังจากไม่สามารถพาร่างแผนฉบับที่ 3 ไปผ่านในส่วนของสภาได้นะครับก็ประเด็นนี้นี่แหละเป็นประเด็นที่ทำให้เราอาจจะเห็นนะครับในส่วนของ การ no deal มากยิ่งขึ้นนะ Brexit แบบ no deal นะครับเพราะว่า ทาง ฝั่งยุโรปเองเนี่ยเขาก็ต้องการข้อตกลง ของทางสภาภายในสัปดาห์นี้นะครับหรือ 29 ที่จะถึงนี้ต้องได้ข้อตกลงแล้วแต่ทางในสภาเองเนี่ยกลับ เพิ่งปฏิเสธข้อเสนอที่ยื่นไปนะครับแล้วเนี่ยอาจจะมีการเห็นถึงการลงประชามติรอบที่ 2 แทนซะอย่างนั้นนะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับแต่สำหรับคนถือทองนี่ยิ้มเลยครับตอนนี้เพราะว่า ประเด็นนี้เนี่ยแหละเป็นประเด็นที่เรียกว่ามีความไม่แน่นอนสูงนะครับนักลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างกังวลก็จะมาในสินทรัพย์ปลอดภัยก่อนอย่างทองคำครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของนักลงทุนนะครับ ก็อย่างที่เราเคยกล่าวมาเรามาทวนกันหน่อยนะครับถ้าหากภายใน 29 เนี่ยนะครับไม่สามารถ หาข้อตกลงกันได้นะครับทางสภาอังกฤษเนี่ยทางฝั่งยุโรปนะครับก็จะ ให้เลื่อน Brexit ได้ถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้นซึ่งนะครับหาก เลื่อนแล้วยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกนะครับก็จะเป็นการ Brexit แบบ no deal นะครับ อีกทั้งมีรายงานจากทาง IMF นะครับได้ออกมากล่าวถึงความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะครับทำให้เศรษฐกิจโซนเอเชียนะครับชะลอตัวลงถึง 0.5% เลยนะครับในส่วนนี้ก็ตอกย้ำถึงเศรษฐกิจมีการชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงที่ผ่านมานะครับ และมีรายงานครับจาก CFTC ครับหรือหน่วยงานครับของ สหรัฐที่ดูแลในส่วนของตลาดฟิวเจอร์นะครับได้รายงานออกมาว่าตัว Fund Manager ครับมีสถานะ Net Long Position ครับ 34,475 สัญญานะครับในสัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งนะครับเป็นระดับการ long ที่เพิ่มขึ้นร่วมเท่าตัวจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับที่ระดับ 17,407 สัญญานะครับก็ชัดเจนครับ Fund Manager เขามองว่าทองคำเนี่ยน่าจะ perform กลับมานะครับเพราะว่ามีการเปิดสถานะเพิ่มขึ้นมากเป็นเท่าตัวดังนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะประเด็นนี้ทองคำจะไปต่อได้ไหมครับมีการเปิดสถานะร่วมเท่าตัวขนาดนี้เนี่ย ขณะที่ในคืนนี้นะครับเราต้องติดตามตัวเลขจากสหรัฐนะครับเวลา 3 ทุ่มก็จะเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB นะครับเราคาดการณ์อยู่ที่ 132.1 นะครับเดิมที่ 131.4 ครับตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยกดดันทองคำนะครับ ขณะที่ถ้ามาดูในทางเทคนิคกันหน่อยนะครับจะเห็นว่าตัว ราคาครับเมื่อคืนมีการขึ้นไปชนแนวต้านที่ 1,324 เหรียญนะเป็นเส้น pivot point นะครับตรง 1,324 ที่เป็น 96.5 เองเนี่ยก็อยู่ที่ 19,750 บาทครับก่อนที่จะย่อตัวลงมาครับล่าสุดอยู่ที่ 1,316 เหรียญนะครับเราก็มองว่าถ้าหากยังไม่หลุด 1,310 เหรียญก็มีโอกาสขึ้นต่อไปได้หรือถ้าเป็นทองคำในประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ 19,590 ครับจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะที่มีโอกาสจะกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหลังจากขึ้นไปยาวตั้งแต่วันที่ 19เนี่ยขึ้นมายาวตลอดถึงวันที่ 25 เลยนี่แหละนะเรียกว่าเป็นจังหวะซื้อแล้วใครยังไม่มีทองเนี่ยซื้อเถอะนะครับเอาไว้กระจายความเสี่ยงในพอร์ตด้วยนะครับแล้วถ้าซื้อแล้วเนี่ย เราก็แนะนำต่อนะครับว่าถ้าหากหลุดที่ 1,300 เนี่ยเป็นจุด stop loss ของเรานะครับหรือถ้าเป็นตัว 96.5 เองเนี่ยก็อยู่ที่ 19,480 บาทนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวสรุปแนวรับแนวต้านให้อีกทีนะครับก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่ 1,300 ครับ แนวต้านที่ 1,324 ครับเหมือนเดิมครับที่ตัว 9.5 เองอยู่ที่ 19,480 บาทครับกับ 19,750 บาทนะครับ ครับตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับครับสวัสดีครับ